องุ่นผมมีลูกเฉยเลยครับ <laughs> มะม่วงก็มีครับ น่าจะเป็นน้ำดอกไม้ <laughs> ท้องฟ้าตอนเย็นๆสวยงามมากครับ ไก่ก็ ปล่อยออกมาเพ่นพ่านอยู่ในสวน เหมือนเคยครับช่วงเย็นๆครับ ครับสวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเย็นๆครับ เป็นเย็น ของ วัน อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับผมก็พูดไปพะวงเรื่องไก่ไปด้วยครับ ไก่ชอบมาจิกมาตอดแล้วก็มาเหยียบย่ำ ต้นไม้ต้นเล็กๆที่เพิ่งจะปลูกไว้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศก็เหมือนจะมืดแล้วครับ บรรยากาศก็ น่าจะเข้าสู่เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวครับคล้ายๆหน้าหนาวแล้วครับ นี่ครับท้องฟ้าเขาบอกว่าความกดอากาศ สูงจากประเทศจีนเริ่มแผ่ปกคลุมมาทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนบนแล้วครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับฝนหมดไปแล้วครับส่วนภาคกลางก็ฝนก็จะเริ่มทยอย หมดไปเรื่อยๆครับ ก็จะเคลื่อนย้ายไป สู่ภาคใต้ครับ เมื่อคืน ฝนที่สวนก็ตกครับช่วงประมาณ ประมาณกี่ทุ่ม ไม่แน่ใจครับ ประมาณ ทุ่มสองทุ่มนี่แหละครับตกแบบไม่เต็มใจครับตกปล่อยๆ พอให้ดินชื้นๆพอเช้ามาก็บรรยากาศ แจ่มใสครับ ส่วนภาคใต้ ก็น่าจะเริ่มเป็นหน้าฝนครับ ตามปฏิทินของฤดูกาลเพราะว่าภาคใต้เขาก็จะมีสโลแกน ฝนแปด แดดสี่ครับก็คือไม่น่าจะมีหน้าหนาวครับน่าจะมีเฉพาะ หน้าอบอุ่นหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนครับ ส่วนภาคอื่นๆก็ จัดไปครับสามฤดู หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวครับ ส่วน น้องเมย์ก็ เริ่มโตครับเริ่มสน ผมก็วนเวียนอยู่แถวนี้ครับตอนนี้กลับมามืดๆค่ำๆก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ กระเจี๊ยบก็ มีลูกทุกวันครับ ต้องเด็ดไปกินทุกวันครับไม่นั้นก็จะแก่ครับ ส่วนผัก ต้นเล็กๆผักกาดผักคะน้า นี่ครับ ทะเลาะกันอีกแล้วครับ <laughs> ก็ยังเล็กๆอยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่ารู้สึกว่าจะเข็นๆครับเพราะโจรแม่กุมภา ก็จะพามาดูนี่ครับเซอร์ไพรส์ครับ ต้นองุ่นผมครับเมื่อเช้ามา มาดูไปแล้วครับหนึ่งรอบครับ พอผมเปลี่ยน เสาต้นใหม่ให้ ก็ มีลูกออกมาเรียบร้อยครับองุ่นไม่ต้องรอนานครับ <laughs> มีทั้งสีเขียวแล้วก็ สีแดงสีม่วงครับสวยดีครับองุ่น มีอยู่ห้าช่อห้าพวงครับ ก็ออกมารวดเร็วทันใจครับองุ่นที่ผมปลูกก็เป็นพันธุ์ที่ กินไม่ได้ครับ เป็นพันธุ์ที่ เอาไว้ดูอย่างเดียวครับ <laughs> เป็นพันธุ์ที่ลูกออกมาแล้ว ไม่เหี่ยวครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทนแดดทนฝนแค่ไหนครับอาจจะ สีซีดๆไปครับถ้าเกิด ตากแดดนานๆครับประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย รดน้ำหรือว่าบำรุงฮอร์โมนอะไรครับองุ่นของผมตัวนี้ครับก็คือใช้เงินอย่างเดียวครับ <laughs> เงิน ซื้อมาครับ ก็คืออยากได้กี่พวงอยากได้สีอะไรก็ จัดไปครับสั่งมาครับ จ่ายตังไปก็มีองุ่นมาทันทีครับนี่ครับ พร้อม ไม่ใช่พร้อมกินครับพร้อมเอามาแขวนครับ ก็สวยดีครับ ก็เป็นการทำสวนแบบ ใช้เงินครับในการสร้างผลผลิตครับ <laughs> โดยเฉพาะ พืชผักที่ ออกลูกออกผลยากๆครับ ผมก็จะปลูกเฉพาะต้นไว้ครับบำรุงต้นให้มีใบอย่างเดียวครับ แล้วก็ให้เลื้อยขึ้นมาส่วนลูกก็ เอามาเนรมิตติดเอาทีหลังครับ ก็คือ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับบำรุงผล ใช้ ใช้เงินนี่แหละครับบำรุงครับ ก็ออกมารวดเร็วทันใจครับ ก็สวยดีครับนิ่มคล้ายๆถ้า ถ้าเป็นเด็กก็คงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นองุ่นจริงๆแม้แต่คนแก่คนโตๆแบบผมก็ถ้ามองไกลๆก็นึกว่าเป็นองุ่นครับถ้าตัวเองไม่ได้ มาติดด้วยมือตัวเองครับ ก็เอาไว้หลอกหลอกคนอื่นที่ไม่รู้ครับแล้วก็ หลอกตัวเองครับ <laughs> หลอกให้ตัวเองมีความสุขครับไปวันๆครับถ้าแสง สวยๆตอนเช้าก็จะสวยงามมากครับ ไม่ใช่แต่มีองุ่นครับในสวนผมตอนนี้ก็เนรมิตขึ้นมาหลายอย่างครับ มีมะม่วงนะครับ มะม่วงผม พอ โน้มกิ่งมาแค่ วันเดียวครับก็ออกลูก ไม่ไม่ต้องมีดอกครับมีลูกออกมาเลยครับมะม่วงน่าจะพัน น้ำดอกไม้ครับ มีอยู่ สี่ลูกครับ ก็ ลูกละ สามสิบเก้าบาทครับ <laughs> ก็เป็นมะม่วงที่ไม่ต้อง ใส่ปุ๋ยไม่ต้องบำรุงอะไรครับก็คือ ระวังแต่แสงแดดอย่างเดียวครับถ้าแรงมากก็อาจจะสีซีดครับ นี่ครับ ไม่มีเหี่ยวครับมะม่วงผม สวยงามตลอดทั้งปีครับ เสียดายครับ ตังหมดก่อนครับเลยได้มาสี่ลูกครับ ก็พาชมบรรยากาศสวนตอนมืดๆค่ำๆครับเพราะว่าหน้าหนาวข้อจำกัดก็อย่างที่บอกครับ จะมืดเร็วครับ ผมเองก็เลยต้อง เฉพาะ เลิกกันมาวันนี้ก็ถึงบ้านเย็นครับเพราะว่า ทางกลับบ้านเขามีการซ่อมถนนครับผมก็ต้องขับรถวกวนหลบหลีกเลี่ยงครับ วนไปวนมาครับกว่าจะถึงบ้านก็ เกือบหกโมงเย็นครับมาถึงก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉพาะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ใช้เวลา พอสมควรครับ กว่าจะรอเข้ามาในสวนได้ครับก็ ก็เลย มืดเร็วครับนี่ครับ ก็ได้แต่มายืนหมุนยืนวนยืนเวียนอยู่กับไก่นี่นะครับไก่ก็ได้ออก มาช่วงมืดๆค่ำๆครับ ตามเวลาที่ผมเลิกงาน มาถึงบ้านเย็นก็ต้อง ออกมาช่วงเย็นเหมือนกันครับเขาก็จะมีเวลา อยู่ในสวนแค่ ไม่กี่อึดใจครับเดี๋ยวก็ต้องเข้านอนแล้วครับ ตามสัญชาตญาณพอตะวันเริ่มจะตกดินไก่เขาก็ต้องหาที่นอนครับ หาคอนที่ปลอดภัย พ่อโจ้น กับแม่กุมภา ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า เขามีที่นอน ที่เป็นที่นอนดั้งเดิมอยู่แล้วครับส่วนน้องเมย์ก็จะมีปัญหานะครับคือ เขานอนในสุ่มเวลาเย็นมาเขาก็จะ ไม่เข้าสุ่มครับเขาก็จะหา ที่นอนบนต้นไม้นะครับขึ้นไปแล้วครับต้นมะม่วง นี่ครับเมื่อคืนผมก็เดินหาเขา หาไม่เจอครับก็ต้องคอย ส่องตามตามต้นไม้ครับนี่ครับเขาขึ้นไปเกาะข้างบนครับเดี๋ยวก็ต้อง เดี๋ยวให้เขา ได้ที่กันครับเดี๋ยวค่อยช้อนลงมาเอามือช้อนอุ้มมาเข้าสุ่มครับ ไม่อยากให้นอนข้างบนครับ เดี๋ยวคงต้องทำคอกให้เขาใหม่ครับ แม่กุมภายัง ไม่หนำใจครับยังไม่อยากเข้าบ้านส่วนพ่อโจรก็เข้าไปรอข้างในแล้วครับ <laughs> เรียกแม่กุมภาเข้าห้องนอนแล้วครับแต่ว่า แม่กุมภายังเพลินอยู่กับการกินหญ้าครับ ส่วนท้องฟ้าก็เริ่ม จะเป็นสีทองครับทางทิศตะวันตกครับตะวันจะลับขอบฟ้านะครับ เมื่อกี้ผมก็มาเก็บ ไข่ของแม่กุมภาไปหนึ่งใบครับ เขาก็ คลอดออกมาเรื่อยๆครับ วันละฟองสองฟองครับ เขาเริ่มจะฟักครับผมก็เก็บไปกินทุกวันเหมือนกันครับ เริ่มจะมืดแล้วครับ ได้ยินเสียง แม่บ้านทำกับข้าวแล้วครับ บางทีผมก็ไม่กินข้าวเย็นครับบางทีก็ ไม่กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงบางที ก็กินข้าวเย็นมื้อเดียวบางทีก็กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงแล้วก็ไม่กินมื้อเย็นก็ แล้วแต่อารมณ์ครับสลับสับเปลี่ยนผม อยากกินนึกอยากกินแบบไหนก็กินครับไม่มีอะไรตายตัวครับชีวิตผม อย่างวันนี้ผมก็ ไม่กินข้าวเช้าไม่กินข้าวเที่ยงครับกินแต่น้ำครับ ก็ทำงานทั้งวัน ก็ดีหน่อยครับงานไม่ได้ออกแรงเยอะครับ ก็กะว่าจะมากินข้าวเย็นครับ มื้อเดียวครับแล้วก็นอนส่วนเช้ามาก็ ให้ร่างกายใช้พลังงานที่กินไปตอนเย็นจนถึงค่ำอีกวันหนึ่งนั่นแหละครับก็จะสลับกันแบบนี้ครับ เหมือนเป็นการทดสอบตัวเองครับว่าจะทนทานได้แค่ไหนครับ ถ้าเกิดเป็นโรคเป็นภัยก็คงน็อกไปครับ <laughs> น้องเมย์ครับ หัวสูงขึ้นทุกวันครับ รู้สึกว่าจะไต่ระดับขึ้นสูงไปเรื่อยๆครับที่นอน <laughs> หลังจากที่นอนบน ประตูวงกบประตูตรงนี้ครับผมก็ไปย้ายเขามานอนในซุ้มบ่อยเขาคงจะเบื่อครับเลยมานอนบนต้นมะม่วงเลยครับ ความจริงแล้วถ้าเกิด ไม่คิดอะไรมากเขาก็นอนได้ครับเพราะไม่มีฝนแล้วครับตอนนี้เป็นหน้าหนาวเหมือนไก่อยู่ตามทุ่งนาครับ สมัยอยู่ตาม แถว บ้านนอกแถวอีสานสมัยก่อนครับพอหน้าเกี่ยวข้าว หน้าหนาวเข้ามาก็จะเอาไก่ไปปล่อยไว้ตามทุ่งนาครับให้เขาให้เขา ผมก็จะลิ้นรัวๆครับ ใส่จะหิวข้าว เขาก็จะหาจิกกินเมล็ดข้าวที่ร่วงหล่นครับ จากท้องนาครับก็จะอ้วนท้วนครับช่วงนั้นครับ เขาก็จะออก ออกลูกออกเต้าครับ แพร่พันธุ์อยู่ตามท้องนานั่นแหละครับ พอหน้าฝน ก็ จับมาเข้าเล้าที่บ้านครับก็จะเป็นวิธีการเลี้ยงไก่ของ ชาวบ้าน เลี้ยงแบบบ้านๆสมัยก่อนครับ ที่ผมพอจำได้ครับก็คือเป็นประสบการณ์ชีวิตจริงนั่นแหละครับเพราะว่าที่บ้านก็เลี้ยงไก่เหมือนกันครับเป็นฝูงครับ ส่วนมากก็เลี้ยง เอาไว้ขายนั่นแหละครับพอเหมือนเป็นเงินออมครับคนสมัยก่อนครับ ส่วนมากก็จะเน้นอาหารครับ นานๆทีก็จะจับไก่มา เป็นอาหารทีหนึ่งครับแต่ว่าก็จะไม่บ่อยครับนอกจากว่ามีช่วงเวลาพิเศษอะไรพวกนี้ครับต้อนรับแขกหรือว่า ฉลองอะไรสักอย่างครับถึงจะได้กินไก่ครับประมาณนี้ครับก็เป็นธรรมดาของชีวิตครับ ของวิถีชีวิตของคนเราครับแบบพื้นๆครับแบบบ้านๆครับ ไก่ก็ ไม่ยอมเข้าเราแล้วครับออกมา อยู่ข้างนอกกันทั้งสองตัวเลยครับส่วนน้องเมย์ก็นอนไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะมา ล้าง บ่อปูนให้สะอาดครับ ทั้งสองบ่อครับ ก็ตัดสินใจแล้วครับว่าจะ มาอุด รูที่เป็นรอยรั่วครับที่ผมแทงทะลุไว้ เอาไว้ปลูกผักทีนี้ก็จะเปลี่ยนกลับมาทำเป็นบ่อน้ำครับ ยังไม่รู้ครับว่าจะ ปลูกพืชน้ำหรือว่าจะเลี้ยงสัตว์น้ำครับก็ทำให้เสร็จก่อนครับ เป็นขั้นตอนค่อยๆคิดไปเรื่อยๆครับทำสวนผมไม่มีแบบ อะไร เป็น อะไรที่ แน่นอน ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนและต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ